านกราฟิกเนี่ยต้องใช้ความอดทนมากๆ มีความอดทนสูง ไม่ได้ถูกใจอาจารย์ได้ในครั้งเดียว แก้นู่น แก้นี่
สำหรับใครที่มีแผนอยากจะเรียนต่อคณะกราฟิกดิจิทัล แต่ว่าเกิดความกังวลไม่มั่นใจในตัวเอง หรือว่ามีความคิดว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานในอนาคต วันนี้พอดแคสต์ของเราได้เรียนเชิญคุณเฟียสที่มีประสบการณ์การเรียนกราฟิกมามาให้สัมมนาในวันนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อคุณเฟียสเรียนกราฟิกมาแล้วกี่ปีคะ
เรียนมาห้าปีแล้วครับ
อ๋อแล้วคิดยังไงทำไมถึงมาเรียนกราฟิกคะ
ก็ต้องย้อนความไปตอนผมมัธยมต้นนะ คือตอนนั้นน่ะ ผมกับเพื่อนเราตกลงกันว่าเราจะเป็นพวกยูทูบเบอร์เป็นนัก cast เกมอะไรแบบนี้
อ่า
เราก็เลยตกลงกันเรียนสายคอม ซึ่งเราก็ทีแรกว่าจะเรียนที่เทคนิค แต่เหมือนครอบครัวผมเนี่ยไม่ให้ไปครับ ก็ด้วยสาเหตุอะไรก็อันนี้ไม่ทราบครับ
เอ้าทำไมล่ะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แล้วทำยังไงต่อล่ะ
ก็หลังจากนั้นผมก็มาลองสสอบอาชีวะดูครับ ก็ได้มาเรียนในสาขาเอ่อคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วระหว่างตอนเรียนเคยมีความรู้สึกเครียดกดดันหรืออยากจะแบบออกกระทันหันไหมคะ
ถ้าถามผมว่าเครียดไหมก็ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ครับเพราะช่วงแรกก็เหมือนเป็นแบบช่วงหัดเรียนรู้นะครับครูเขาก็ยังไม่ค่อยเข้มมากงานก็ไม่เยอะจะมาเครียดช่วงหลังๆครับหลังๆเนี่ยเหมือนจะงานจะเริ่มเยอะขึ้นบางทีก็สั่งการบ้านด้วยผมก็อุปกรณ์ยังไม่ค่อยพร้อมครับตอนนั้นก็ยังไม่มีคอมพิวเตอร์
อืม
ก็เลยบางทีก็งานมีงานค้างครับไม่ได้ส่งงานก็ส่วนใหญ่ก็ขอครูส่ง late ส่วนตอนไหนทำไม่ทันก็ก็ปล่อยเลยครับตอนที่ผมเรียนอยู่ปวชหนึ่งอะดูเหมือนทุกคนจะใช้โปรแกรมกันแบบคล่องคล่องสุดๆเลยแต่ผมเนี่ยเหมือนแบบยังเพิ่งหัดเดินอยู่เลยกับทุกคนเก่งกันหมดแต่ผมกากอะเอาแค่เนี้ย
อ่า อ่า
ก็ประมาณนั้น ส่วนปัญหาปัญหาที่ผมเจอส่วนใหญ่เป็นพวกงานกลุ่มครับไม่ใช่แบบกลุ่มไม่ดีนะแต่เหมือนกลุ่มมันดีเกินไปครับ
เอ้ากลุ่มดีมันก็ต้องดีขึ้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะคือช่วงผมเรียนอ่ะครูชอบสั่งงานกลุ่มมาแล้วงานกลุ่มเนี่ยผมเหมือนแบบผมเหมือนแบบเป็นเด็กหัดเดินอ่ะคนเขาเลยแบบไม่ให้เอางานมาให้ผมทำเขาก็เหมางานไปทำคนเดียวทีนี้ผมก็เหมือนแบบไม่ได้ทำงานอ่ะก็เลยเหมือนแบบไม่ได้เก่งอะไร ก็เป็นอย่างนี้จนผมจบปวชอ่ะ
แล้วคิดว่าคนประเภทแบบไหนที่จะเหมาะกับสายกราฟิกได้บ้างคะ
ผมคิดว่าหลักๆก็ต้องเป็นคนที่มีความอดทนสูงครับ
อืม
เพราะเหมือนงานกราฟิกเนี่ยต้องใช้ความอดทนมากๆ ทั้งตอนเรียนตอนทำงาน เหมือนช่วงตอนเรียนเนี่ย บางทีกราฟิกของเราเนี่ย ก็ไม่ได้ถูกใจอาจารย์ได้ในครั้งเดียว ต้องมาปรับแก้นู่นแก้นี่ ปรับสีใหม่เปลี่ยนดีไซน์ เปลี่ยนตัวอักษร ก็ นะครับค่อนข้างยุ่งยาก เราต้องรับคำวิจารณ์ให้ได้จากทั้งครู อาจารย์ ลูกค้าอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเรารับมันไม่ได้เนี่ย เราจะเกิดความรู้สึกแบบ รู้สึกนอยอ่ะจนไม่อยากทำต่ออะไรแบบนี้
อ๋อ อืม
ต่อไปสิ่งที่ กราฟิกต้องมีผมคิดว่าคือวินัยครับ คือเราต้องมีวินัยในการ ทำงานกราฟิกของเรา เพราะเราต้องแบบ ช่วงเรียนเราต้องมีวินัยครับ เพราะเราต้องส่งงานให้ตรงเวลา ถ้าส่งไม่ตรงเวลาเนี่ยก็จะเหมือนสูญเสียคะแนน สูญเสียคะแนนไปในส่วนนั้น ส่วน ในบริษัทเนี่ยในโลกของการทำงาน ถ้าเราทำงานได้ ไม่ตรงตามเวลาที่นัดไว้กับลูกค้าเนี่ยไอเหมือนบริษัทก็จะ เสียชื่อเสียงใน ด้านนั้นเพราะเราครับ
อ๋อ
หลักๆก็ นี่แหละครับ ความอดทนและวินัย
อ่า แล้วคิดว่าคณะนี้ต้องใช้ต้นทุนเยอะไหมคะ
สำหรับผมก็เยอะอยู่นะครับทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งโทรศัพท์ดีๆ แต่หลักๆก็ต้อง อย่างน้อยก็ต้องมีโทรศัพท์แล้วครับ
อืม
ก็ ส่วนตัวผมเนี่ยก็ ตอนนั้นตอนเรียนปวชก็มีแต่โทรศัพท์ เวลาทำงานเนี่ยผมก็จะ ทำงานในห้องให้มันเสร็จหรือบางทีถ้าอาจารย์สั่งการบ้านเนี่ยผมก็จะขออาจารย์ส่งเลทเพราะที่บ้านไม่มีคอม หรือบางทีก็ไม่ส่งเลยครับ
อืม อ๋อ แล้วการที่มีคนบอกว่าในสายอาชีพกราฟิกเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะตกงานสูงคิดว่าคิดเห็นยังไงคะ
ส่วนตัวผมผมคิดว่าทุกคณะมันก็มีความเสี่ยงที่จะตกงานหมดนะครับ ถ้าโอกาสมันยังมาไม่ถึงเราหรือเราไม่รู้วิธีที่จะเอาสิ่งที่เราเรียนไปต่อยอดยังไง สำหรับผม ถ้าเราสังเกตดีๆ งานกราฟิกเนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเลยครับ
อืม
ทั้งสื่อโฆษณาป้ายต่างๆ พวกแบรนด์ พวกนะครับพวกแบรนด์พวกป้ายพวกคลิปคอนเทนต์คลิปวิดีโอก็ล้วนแต่เป็นกราฟิกครับ ส่วนตัวผมคิดว่าทุกคณะก็มีโอกาสที่จะว่างงานกันทั้งนั้นแหละครับ
อืม
เพราะว่าถ้าโอกาสมันยังมาไม่ถึงเราหรือเราไม่รู้จะใช้สิ่งที่เราเรียนยังไง ก็ อาจจะว่างงานได้ แต่งานกราฟิกเนี่ยไม่ได้มีแค่พวกงานประจำอย่างเดียว ยังมีเอ่อ พวกงานประเภทฟรีแลนซ์อยู่ ถ้าเราสังเกตรอบๆตัวเราเนี่ยทั้ง สื่อวิดีโอวิดีโอคอนเทนต์ งานกราฟิกพวกประเภทป้ายอะไรแบบเนี้ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นกราฟิกทั้งนั้นครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถเอาไปต่อยอดในธุรกิจส่วนตัวของเราได้ ก็เอาไปทำพวกสื่อโฆษณาให้กับร้านค้าของเราทำป้าย ทำอินโฟกราฟิก บอกอะไรเกี่ยวกับธุรกิจของเรา ประมาณนี้ครับ
อ่าแล้วการที่มีคนบอกว่าในอนาคตเนี่ยจะมี เอ ไอ เข้ามามีบทบาทคิดว่า ทำไมเราต้องเรียนคณะกราฟิกต่อคะ
ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มองว่า เอ ไอ จะมาเป็นคู่แข่งเรานะครับ แต่มองว่ามันเป็นเครื่องมือที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานของเรามากกว่า ถ้าเราสังเกตเนี่ย ภาพที่ภาพกราฟิกที่ gen จาก เอ ไอ เนี่ย มันจะมีความ ผิดเพี้ยน หรือว่าข้อมูลก็ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงบ้างผิดเพี้ยนบ้างอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราให้กราฟิก มา ททำเนี่ยมาต่อยอดจากมัน ก็จะช่วยกลบจุดอ่อนของ เอ ไอ ได้ครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าคนที่เรียนสายกราฟิกกับคนที่ไม่ได้เรียนเนี่ยพอเอา เอ ไอ มา gen เป็นกราฟิกเนี่ยผมคิดว่า มีข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
อ่าก็เป็นเรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริงอย่างหนึ่ง แล้วส่วนตัวคิดว่า จะรอดหรือว่าจะร่วงสำหรับคณะกราฟิกนี้
สำหรับผมผมว่ายังไงก็รอดครับส่วนตัวผมผมก็ยังทำงานพาร์ทไทม์เกี่ยวกับการถ่ายภาพและออกแบบกราฟิก อ่าแล้วบางครั้งเนี่ยผมก็ยังรับพวกฟรีแลนซ์ด้วย คือรับฟรีแลนซ์จากทั้งเพื่อนจากทั้งเพื่อนของเพื่อนอีกทีอะ และช่วงว่างๆผมก็ยังเอาความรู้ในด้านของกราฟิกเนี่ยไปช่วยเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวของที่บ้าน ก็ทำพวกสื่อโฆษณาสื่อวิดีโอสื่อกราฟิกแบบพวก เมนูอะไรแบบเนี้ยพวกป้ายพวกอะไรกราฟิกมันไม่ได้มีแค่งานประจำแต่มันยังมีพวกฟรีแลนซ์ พวกอะไรแบบนี้แล้วก็ยังสามารถนำไปต่อยอดกับธุรกิจส่วนตัวได้อีกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารอดชัวร์ครับ
ก็สำหรับทุกคนที่ฟังมาถึงในจุดๆนี้แล้วนะคะ หากยังรู้สึกว่ามันยังน่ากังวลหรือว่ายังไม่มั่นใจในตัวเอง อยากจะให้ลองลงมือทำดูก่อน บางทีเราอาจจะคิดว่ามันไม่ได้ยากแบบที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรก บางทีความกังวลมันเป็นเพียงระยะสั้นๆที่เราคิดว่ามันน่ากลัว แต่ว่ามันไม่ใช่บทสรุปของชีวิตโดยทีเดียว ถึงทั้งนี้ก็อย่าให้ความกังวลหรือว่าความเครียดมาคอยควบคุมเรา ไม่งั้นอาจจะเป็นเราเองที่ไม่มีความสุขกับชีวิต จงใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเฟียสที่มาร่วมรายการ Graphic Talk นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีเรื่องที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับสาขาไหนหรือมีปัญหาเดียวกัน ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ในช่องทางนี้เลย ค่ะ